สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมเจอกันกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับงวดประจำนะครับงวดประจำวันที่ 10 นะครับเมษายน 2568 นะครับเมื่อวานนะครับมาสายรูดนะครับในรอบลาวสตาร์เนาะ VIP นั้นหลุดนะครับพี่ๆลาวสตาร์ให้ 0 กับ 6 ผลที่ออก 66282 นะครับใครรูดที่ 6 เข้าไปที่ 62 นะครับ นะครับพี่ๆเนาะก็ เน้น 61 เนาะมา 62 เน้น 68 เข้ามา 82 นะครับ ลาวสตาร์ VIP นะครับให้ 1 กับ 7 ผลที่ออก 385 กับ 93 นะครับรอบนี้หลุดไปเนาะไม่มานะครับแต่ว่าท่านใดนะครับท่านใดที่ติดตามใน สูตรที่ผมบอกนะว่าท่านใดที่ชื่นชอบในรอบ VIP เนาะให้ดูผลลาวสตาร์ไว้นะครับแล้วเลือก เนี่ย4ตัวเนี่ยบนล่างเนี่ยเลือกตัวใดตัวหนึ่งแล้วเอามาวิ่งรูดในรอบนี้นะครับก็เมื่อวานนี้ 8 มาเนาะ นะครับเมื่อวานนี้ 8 มา ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมนะครับผมวันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ ทั้งลาวสตาร์แล้วก็ VIP เนาะ ลาวสตาร์วันนี้ให้ไปที่เลข 1 กับเลข 7 นะครับพี่ๆรูดที่ 7 นะครับ 72 76 78 12 16 18 นะครับ3ตัวให้ไปที่ 1 7 6 นะครับ นะครับผมจะประมาณนี้ลาวสตาร์เนาะ ส่วนลาวสตาร์ VIP ให้ไปที่เลข 4 กับเลข 0 นะครับ รูดไปที่เลข 0 นะครับผม 03 08 09 43 48 49 นะครับ3ตัวนะครับผมให้ไปที่ 408 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับ วันนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ